มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดาวพุ่งแรงหมอเค้กเผย 5 ราศีรวยกระทันหัน เงินไหลเข้ารัวๆ เพจ Facebook หมอเค้กหมอดูแล้วก็นักพยากรณ์ชื่อดังออกมาโพสต์ Facebook ข้อความเปิดคำทำนายถึงดวงชะตา 5 ราศี ดาวหนุนชัดกลางเดือนปัง ดวงพุ่ง งานรุ่ง เงินดี 5 ราศีนี้ถือว่ามีแรงดาวหมุนชัด โดยเฉพาะเรื่องของการเงินการงานและโอกาสใหม่ ดาวพฤหัสแรงหนุนสุดๆนะคะ งานขยับหลังผ่านช่วงวุ่นวาย มีเกณฑ์ได้รับเงินที่รอ ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่หรือปิดดีลสำคัญสำเร็จค่ะ การลงทุนเริ่มที่จะเห็นผลชัด ใครกำลังมองหาความก้าวหน้า มีสิทธิ์ได้โปรเจกต์ใหญ่ หรือคำชมจากหัวหน้า เหมือนมีคนดันจากข้างหลัง งานติดสปีดเรื่องของเงินเริ่มคล่อง และอาจจะมีช่องทางรายได้เสริมเข้ามาแบบไม่คาดคิดค่ะ ช่วงทองของการเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่ๆเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว มีลาภจากการเดินทางหรือจากสิ่งที่เคยลงแรงไว้ก่อนหน้านี้ โดย 5 ราศีได้แก่ราศีตุล ราศีกรกฎ ราศีพฤษภ ราศีกุม แล้วก็ราศีสิงห์ค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ